ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ตะวันออกประชุมเตรียมความพร้อมดำเนินโครงการเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายประกันคุณภาพกิจการนักศึกษา9ราชมงคล
วันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 ดร.คณการ พันนิพงศ์ ผู้ช่วยอธิการบดี เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายกฤษดาทองปลื้ม ประธานสภานักศึกษา นายภูริวัฒน์ รัตนพันธ์ นายกองค์การนักศึกษา มทร.ตะวันออก ในการประชุมเตรียมความพร้อมดำเนินโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาเครือข่ายประกันคุณภาพกิจกรรมนักศึกษา 9 มทร.และกิจกรรม 9 มทร.ร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทย ครั้งที่ 12 ร่วมกับสมาชิกมหาวิทยาลัย 9 มทร.ทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการประกันคุณภาพกิจกรรมนักศึกษา และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวัฒนธรรม เอกลักษณ์ความเป็นไทยจากภูมิภาคต่างๆ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ ณ ห้องประชุมวันวิสาชั้น 8 อาคารสรรพวิทย์บริการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จังหวัดชลบุรี ปุณณภาเหลื่อมล้ำรายงาน
นายกรัฐมนตรีปากีสถานย้ำปากีสถานจะไม่มีการล็อกดาวน์ประเทศเพื่อควบคุมโควิด -19 นายกรัฐมนตรีอิมรานคานของปากีสถานกล่าวว่าจะไม่มีการประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ของประเทศเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพราะไม่ต้องการให้ผู้คนเสียชีวิตด้วยความหิวโหยในขณะที่มีความพยายามช่วยประชาชนจากความเจ็บป่วยอย่างไรก็ตามนายอิมรานได้เรียกร้องให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัดขณะที่การสวมหน้ากากอนามัยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสพร้อมยืนยันว่าไม่ต้องปิดโรงงานร้านค้าและห้างสรรพสินค้าเพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศปากีสถานได้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี